หลายๆท่านอาจจะอยากจะรู้ว่าหลังจากถอดเล็บไปแล้วนะฮะ เมื่อไหร่ที่ เล็บเนี่ยนะฮะมันจะงอกขึ้นมาใหม่ จนเต็มนิ้วเลยนะฮะกลับมาเต็มนิ้วกลับมา เพ้นเล็บทาเล็บทาสีเล็บกันได้อีกรอบหนึ่งนะฮะทีนี้อีกคำถามหนึ่งฮะก็มีคำถามที่ถามว่า เวลาที่เล็บงอกใหม่เนี่ยเราเจ็บหรือเปล่านะฮะ สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งใน Channel SURGIDOC นะครับ สำหรับหัวข้อวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดในหัวข้อที่เคยมีหลายๆคนใน Request มานะครับแล้วก็จากประสบการณ์ที่เราเจอเคสนี้กันบ่อยๆนะครับผมก็เลยคิดว่า คลิปนี้เนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมก็จะเป็นเรื่องของการถอดเล็บนะฮะหลายๆคนนะครับเคยได้ยินครับไม่ว่าจะเป็น โดนหมอถอดเล็บมาหรือว่าตัวเองเคยประสบปัญหานะฮะมีปัญหาที่จะต้องไป โรงพยาบาลแล้วก็คุณหมอก็ถอดเล็บออกไปนะครับผมก็จะมาเล่าเกี่ยวกับคอนเซปต์นะฮะของการถอดเล็บทั้งหมดว่ามัน ทำไมเราถึงต้องถอดเล็บเมื่อไหร่ที่จะถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคนี้แล้วต้องทำการถอดเล็บนะฮะการถอดเล็บเขาทำกันยังไงเขาดมยาสลบไหมหรือเขาบล็อกหลังหรือเขาฉีดยาชาหรือเขาทำอะไรนะครับเล็บเมื่อไหร่จะงอกนะฮะตอนเล็บงอกขึ้นมาเจ็บหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็คิดว่าคงใช้เวลาไม่นานนะครับลองฟังกันดูครับ อันดับแรกเนี่ยนะฮะเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าการถอดเล็บเนี่ยมันก็คือการ ถอดเล็บตามชื่อเลยนะฮะแต่ว่าเราจะมีการแบ่งฮะว่าจะมีการถอดเล็บทั้งหมดเลยหรือว่าจะถอดเล็บเพียงแค่บางส่วนนะครับของเล็บก็คืออาจจะออกสักหนึ่งส่วนสี่ สองส่วนสี่ครึ่งหนึ่งอะไรประมาณเนี่ยครับหรือออกทั้งหมดนะครับ เมื่อไหร่ที่เราจะ พิจารณานะฮะในการที่จะถอดเล็บคนไข้คนใดคนหนึ่งนะครับ อันดับแรกสุดเนี่ยนะฮะคนไข้ต้องมีปัญหาที่เล็บครับเพราะว่าถ้าไม่มีปัญหาที่เล็บเนี่ยเราก็จะไม่ถอดนะฮะ เพราะว่าการการถอดเล็บนี่มันเจ็บมากนะฮะมันเจ็บจริงๆต่อให้จะฉีดยาชาหรืออะไรก็แล้วแต่คนไข้บางคนก็ยังมีความรู้สึกอยู่นะครับมันเจ็บนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันต้องมีข้อบ่งชี้ครับข้อบ่งชี้ที่ว่าคือคนไข้เนี่ยมันมีโรคหรือพยาธิสภาพที่เกี่ยวกับตัวเล็บนะฮะอันดับแรกสุดที่เจอบ่อยๆนะครับก็คือมีเลือดออกใต้ฐานเล็บหรือว่ามีห่อเลือดใต้ฐานเล็บอันเกิดอาจจะเกิดจากอุบัติเหตุหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะไม่ว่าจะเป็นไปเดินเตะชนประตูนะฮะหรือว่าโดนประตูหนีบหน้าต่างหนีบนะครับมันก็เลยมีห่อเลือดนะฮะเป็นสี จำจำม่วงๆนะฮะใต้ฐานเล็บคนไข้บางทีก็มีอาการปวดนะฮะปวดเยอะปวดมากเลยอันนี้ต้องมาถอดเล็บฮะคือบางรายก็จะมาพิจารณาในการที่จะเจาะนะเจาะเอ่อเจาะเล็บนะฮะเพื่อระบายเรื่องของตัวเลือดที่มันคั่งอยู่นะครับแต่ว่าบางรายเนี่ยนะฮะก็อาจจะต้องพิจารณาถอดเล็บออกไปเลยทั้งเล็บนะครับนะ อันดับที่สองเนี่ยก็คือคนไข้ที่มีการติดเชื้อ นะฮะ ที่เล็บนะฮะการติดเชื้อที่ว่าเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วที่มักจะมีปัญหาเรื้อรังก็คือเป็นเรื่องของตัวเชื้อรานะครับเป็นเรื่องตัวเชื้อราพอเป็นเรื้อรังกินยาอะไรต่างๆไปยังไม่ดีขึ้น นะครับ ตัวเชื้อโรคเนี่ยนะฮะหรือว่าเชื้อราเนี่ยมันก็ฝังอยู่แถวๆบริเวณฐานเล็บนะถ้าเราไม่เอาเล็บออกมันก็มีโอกาสที่จะทำให้ก็ยังติดเชื้อซ้ำไปซ้ำมากินยาแล้วไม่หายสักทีหนึ่งก็เป็นเหตุผลที่อาจจะต้องเอาออกไปนะครับอันที่สามก็เป็นการติดเชื้อเช่นเดียวกันครับแต่ว่าเป็นการติดเชื้อที่มีการอักเสบของตัวบริเวณเล็บหรือว่าฐานเล็บเลยอันเกิดจากพวกเชื้อแบคทีเรียต่างๆมีหนองอยู่ใต้ฐานเล็บหรือว่ามีหนองออกมานะฮะอยู่บริเวณข้างๆของเล็บซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นข้อบ่งชี้อย่างหนึ่งนะครับในการที่เราจะถอดเล็บ คนไข้ออกมานะครับก็จะได้เป็นการรักษาไปในตัวเพราะว่าการถอดเล็บเนี่ยก็จะช่วยในการระบายหนองนะฮะ ทำความสะอาดดูแลแผลได้ง่ายขึ้นนะฮะแล้วก็ค่อยรับประทานยาฆ่าเชื้อต่อไป นะ อันดับที่สี่เนี่ยนะครับก็จะเป็นเรื่องที่เรา หลังๆมาได้เจอกันบ่อยๆนะฮะก็คือเรื่องเล็บขบฮะ เล็บขบเนี่ยไม่ได้ถอดเล็บทุกรายนะฮะเล็บขบโดยปกติเนี่ยนะฮะเราก็จะตัดเล็บในส่วนที่มันมีการจิกหรือมีการจิ้มนะบริเวณเนื้อนะฮะทำให้เกิดการอักเสบอยู่ตรงตำแหน่งนั้นๆนะฮะเราก็จะทำการตัดเล็บออกนะฮะแต่ว่าในบางรายบางทีเนี่ยนะมันมีการอักเสบทั่วๆหรือว่าเล็บขบที่มีรูปร่างที่มันจิ้มทั่วๆเลยฮะตัดไปตัดมาถอดเล็บเสียดีกว่านะฮะเราก็จะพิจารณาในการถอดเล็บนะเพื่อรักษาเรื่องการอักเสบติดเชื้อแล้วก็แก้ปัญหาเรื่องของเล็บขบไปด้วยนะครับแต่แต่ต้องเข้าใจว่าเล็บขบเนี่ยมันไม่ได้แก้ปัญหาด้วยการถอดเล็บนะฮะเพราะว่า เล็บที่มันถูกเกิดขึ้นมาใหม่เนี่ยนะฮะมันก็จะมีโอกาสนะที่จะกลายเป็นเล็บขบได้อีกอยู่ดีนะฮะมันก็เป็นการแก้ปัญหาเพียงแค่เฉพาะหน้าเท่านั้น นะครับ ทีนี้ เวลาที่เรารู้แล้วว่าข้อบ่งชี้นะฮะของตัวโรคที่เราจะถอดเล็บเนี่ยนะครับมันมีอะไรบ้างนะฮะเราก็มาดูต่อว่า วิธีการนะฮะในการที่เราจะถอดเล็บเนี่ยนะฮะหรือว่าศัลยแพทย์หรือว่าหมอที่เขาจะถอดเล็บเนี่ยนะครับเขาจะใช้วิธีการหลักการอะไรยังไงนะครับเบื้องต้นก็คืออย่างนี้ฮะ เล็บไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งนิ้วไหนก็ตามเนี่ยนะฮะวิธีการเอาออกเนี่ยนะครับเราก็จะ ใช้ ยาชานะฮะเพื่อทำให้คนไข้เนี่ยรู้สึกชาก่อนนะฮะมันเป็นวิธีการในการลดความเจ็บปวดนะฮะเพราะว่าเราดึงเล็บสดๆเลยเหมือนเอ่อหนังเมื่อประมาณสัก สิบยี่สิบ ปีก่อนเรื่องลองของอะไรเงี้ยฮะเราดึงเล็บมาสดๆเจ็บตายเลยฮะคนไข้ร้อง กรี๊ดลั่นห้องตรวจแน่นอนนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะมีการ บล็อกนะยาชาเราจะมีการฉีดยาชาเข้าไปในตำแหน่งของบริเวณโคนนิ้วนะครับนะซึ่งการจะฉีดสองหรือสามตำแหน่งอะไรก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับเทคนิคแล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าคนไข้ชาแล้วหรือยังต้องเติมยาชาเพิ่มหรือเปล่า พอคนไข้เริ่มมีอาการชาดีแล้วเนี่ยนะฮะแล้วก็จะมีการทดสอบความรู้สึกอ่าโอเคเพื่อยืนยันว่าคนไข้ชาแล้วก็พิจารณาในการถอดเล็บออกนะครับ ข้อปฏิบัตินะฮะหลังจากถอดเล็บออกไปแล้วนะครับเราจะทำยังไงนะฮะ หลักการง่ายๆฮะการถอดเล็บออกเนี่ยนะครับพอเล็บออกไปแล้วเนี่ยมันจะเหลือแต่ฐานเล็บแล้วฮะ นะมันก็จะมีเลือดออกซึมๆมันเป็นแผลแล้วฮะก็ต้องมาทำแผลครับ ทำแผลเนี่ย ต้องมาทำแผลทุกวันจนกว่าบาดแผลเนี่ยจะแห้งนะฮะถ้าบาดแผลแห้งดีแล้วนะฮะก็อาจจะไม่ต้องมาทำแผลแล้วนะครับก็ observe สังเกตอาการอยู่บ้านรอเล็บโตขึ้นมาต่อไปได้นะครับ อันที่สองเนี่ยก็คือหลังจากถอดเล็บใหม่ๆเลยเนี่ยห้าม แผลที่ถอดเล็บโดนน้ำฮะเพราะว่าเวลาเราถอดเล็บออกไปแล้วเนี่ยนะครับมันจะมีช่องทางแล้วในการที่เชื้อโรคอะไรต่างๆเนี่ยจะเข้ามาในตำแหน่งของบริเวณฐานเล็บใต้ฐานเล็บรากเล็บได้ง่ายขึ้น ถ้าเกิดว่าเราถอดเล็บออกไปแล้วมือยังไปจับหินดินทรายจับโคลนโดนน้ำนะลงบ่อแน่นอนฮะมาเพิ่มโอกาสของการติดเชื้อกลับเข้าไปซ้ำแทนที่จะหายนะกลับเป็นเพิ่มนะครับเพราะฉะนั้นแล้วห้ามโดนน้ำห้ามมาจนถึงเมื่อไหร่ส่วนใหญ่เราก็มักจะแนะนำว่า เมื่อแผลแห้งดีแล้วนะฮะประเมินดีแล้วว่าแผลแห้งดีนะก็จะบอกว่าโอเคโดนน้ำได้แล้วนะครับไม่มีปัญหาอะไรล้างสบู่สระผมอะไรได้ปกตินะครับ สมมุติว่า เผลอนะฮะเผลอเลย เกิดถอดเล็บเสร็จแล้วไปโดนน้ำนะฮะไม่ว่าจะถอดเล็บมือหรือว่าเล็บเท้าแล้วไปโดนน้ำขึ้นมา ไม่ต้องตกใจนะฮะไปล้างด้วยน้ำสะอาดฮะรินน้ำสะอาดไป ล้างจนสะอาดดีครับแล้วก็ซับด้วยผ้าสะอาดไว้นะครับในกรณีแก้ไขปัญหาปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะฮะนะเราก็เปลี่ยนก๊อซเลยอย่าให้มันชื้นอย่าให้มันแฉะนะอย่าให้มันชุ่มฮะ เราถอดออกหมดนะฮะแล้วก็ล้างแผลใหม่นะฮะเอาน้ำน้ำเปล่าล้างก่อนธรรมดาก่อนเลยฮะนะพอล้างแผลเสร็จอะไรเสร็จนะฮะถ้ามีน้ำเกลือนะถ้ามีน้ำเกลือถ้าเป็นไปได้ ก็เอาน้ำเกลือเนี่ยนะฮะล้างตรงตำแหน่งของบริเวณบาดแผลที่เราถอดเล็บออกไปนะครับแล้วก็ปิดด้วยผ้าสะอาดหรือปิดด้วยก๊อซสะอาดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วก็ค่อยไปทำแผลดีๆอีกทีที่คลินิกอนามัยใกล้บ้านหรือว่าโรงพยาบาลใกล้บ้าน นะครับ หลังถอดเล็บเสร็จนะฮะอีกข้อปฏิบัติหนึ่งคือถ้ามีปัญหาเรื่องการอักเสบติดเชื้อก็รับประทานยาฆ่าเชื้อนะฮะเพื่อลดการติดเชื้อในร่างกายนะครับก็จะช่วยลดอาการปวดบวมแดงร้อนไปได้ภายในตัวด้วยนะครับถัดมาคือเรื่องการรับประทานยาแก้ปวดฮะถ้าเกิดว่า เราถอดเล็บเสร็จเนี่ยนะฮะแน่นอนฮะหลังจากฉีดยาชาไปเนี่ย คนไข้จะชาอยู่ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะฮะพอหลังจาก สองถึงสาม ชั่วโมงไปแล้วจะเริ่มมีอาการปวดฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเริ่มมีอาการปวดเนี่ยนะครับก็เริ่มรับประทานตัวยาแก้ปวดนะฮะเพื่อช่วยลดอาการปวดได้นะครับ ทีนี้ส่วนใหญ่แล้วนะฮะ แผลเนี่ยมันก็จะแห้งดีประมาณสัก วันที่ห้าหรือว่าวันที่เจ็ดนะบางคนก็สิบวันหรืออะไรก็แล้วแต่พอถึงตอนนั้นเนี่ยว่าไม่ต้องปิดแผลอะไรละก็เปิดโล่งโจงโดนน้ำอาบน้ำถูสบู่ล้างตัวอะไรได้ปกตินะครับก็ไม่ได้มีข้อห้ามอะไร นะฮะ ทีนี้เล็บของเรานะฮะ หลายๆท่านอาจจะอยากจะรู้ว่าหลังจากถอดเล็บไปแล้วนะฮะ เมื่อไหร่ที่ เล็บเนี่ยนะฮะมันจะงอกขึ้นมาใหม่ จนเต็มนิ้วเลยนะฮะกลับมาเต็มนิ้วกลับมาเพ้นเล็บทาเล็บทาสีเล็บกันได้อีกรอบหนึ่งนะฮะ ปกติเนี่ยนะฮะเราจะหลังจากถอดเล็บไปเนี่ยนะครับจะใช้ ระยะเวลาประมาณ สี่ถึงหก เดือนนะฮะในการที่เล็บเนี่ยจะกลับขึ้นมาเต็มนิ้วขึ้นอยู่กับ ว่าเป็นนิ้วไหนด้วยถ้าเป็นนิ้วโป้งนะฮะไม่ว่าจะเป็นหัวแม่เท้าหรือว่าหัวแม่มือนะฮะก็จะใช้ระยะเวลาที่นานกว่าใครเพื่อนนะอาจจะประมาณสักหกเดือนกว่าเล็บจะงอกขึ้นมาเต็มหมดนะฮะ แต่ถ้าบางนิ้วอย่างนิ้วก้อยอาจจะใช้เวลาประมาณสัก สามสี่ เดือนก็ค่อยๆเต็มขึ้นมานะครับนิ้วอื่นก็ลดหลั่นกันไปตามที่ผมบอกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ไม่ต้องกังวลนะฮะว่าเราถอดเล็บนะฮะเราไม่ได้ไปยุ่งอะไรกับรากเล็บมันไม่ได้เอารากเล็บออกเพราะฉะนั้นยังไงเนี่ยเล็บก็งอกแน่นอนเพียงแต่ว่าใช้เวลานานนะฮะเป็นหลักเดือนเลยนะเพราะเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นเราจะไม่อยากไปถอดเล็บหรือว่าอะไรด้วยเพราะว่าบางคนเขาจะมีการ concern หรือว่ากังวลเรื่องของเอ่อความสวยงามอะไรประมาณนี้ครับนะ ทีนี้อีกคำถามหนึ่งฮะก็มีคำถามที่ถามว่า เวลาที่เล็บงอกใหม่เนี่ยเราเจ็บหรือเปล่านะฮะ ต้องตอบว่าไม่เจ็บนะฮะเล็บมันจะงอกของมันเนี่ยไปเรื่อยๆก็เหมือนกับเวลาเราตัดเล็บอะฮะเราตัดเล็บเราไม่เคยเจ็บเพราะว่าเล็บมันเป็นอวัยวะ ส่วนหนึ่งที่ มันไม่มีเส้นประสาทนะฮะเราตัดไปหมดแล้วนะฮะเราตัดเราถึงตัดเล็บได้ที่เราไม่เจ็บไงครับนะเพราะเล็บงอกมาไม่ได้มีเส้นประสาทเช่นเดียวกันครับในขณะที่เล็บมันงอกเราก็จะไม่มีความรู้สึกเจ็บหรือว่าปวดอะไรก็ใช้ชีวิตได้ตามปกตินะครับผม ก็ ผมคิดว่า เอ่อเรื่องของการถอดเล็บนะฮะก็ น่าจะ มีประมาณเท่านี้ฮะก็มาพูดกันสั้นๆง่ายๆแบบกระชับกระทัดรัดนะฮะก็เหมาะกับท่านผู้ฟังนะฮะที่อยากจะฟังเพลินๆในขณะ ขับรถหรือว่านั่งฟังเบื่อๆแก้เหงาอะไรก็ฟังและเป็นประโยชน์ได้นะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับก็ ผมก็คงขออนุญาตลาไปก่อนนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าอีกทีนึงครับผมก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับติดต่อติดตามต่อกันที่คลิปหน้านะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ